อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ ลูกเพจ Makan Halalguide ทุกคนนะคะ วันนี้นาพาทุกคนมาอยู่ที่ละแวกมัสยิดฮารูนนะคะ เจริญกรุง 40 หรือว่าระหว่าง 36 เนาะพามากิน ผัดไทยฮาวาร้านนี้ชื่อดังมากไปเดี๋ยวเข้ามาดูข้างในร้านกัน นี่ ก่อนจะเข้าไปในร้านนะดูอันนี้ก่อนนี่เลย กุ้งตัวเบลเลอร์เลย จริงเหรอร้านนี้เราได้ยินชื่อเสียงเขามาเนิ่นนานแล้วเพราะเขาร้านเขาเปิดอยู่แล้วนานมากแล้วเนี่ยนี่เขากำลังทำอยู่เลยเข้าไปถามคุยกับมีเขาหน่อยนี่ขออนุญาตเข้า ไปในร้านนะคะ เฮ้ยร้านเขาเก๋ไก่มากสลามอะลัยกุมค่ะนี้ให้นี้แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
อิสลามค่ะ อ๋อ ชื่อฮาวานะคะ
นี่ฮาวาร้านนี้เปิดขายมานานยังคะนี่
11 ปีแล้วค่ะ 11 ปีจ้ะ 11 ปี
11 ปี เริ่มต้นแบบจากขายเลยเพราะเราชอบเหรอคะนี่
เริ่มต้นจากว่าบังอ่ะเขาไปทานผัดไทยหอยทอด
อ่าฮะ
ที่ร้านคนพุทธเขาก็คิดว่าไม่มีหมู
อ๋อ
แต่สุดท้ายมารู้ทีหลังว่ามันมีหมู
และอร่อย อ๋อก็เลยเรามาทำขายเองเลยเนาะนี่
<laughs> ใช่
แล้วเมนูไหนที่แบบว่าถ้ามาแล้วคือต้องสั่งแบบลูกค้าสั่งเยอะสุด
ผัดไทย
ผัดไทยธรรมดาหรือว่าผัดไทยกุ้งสด
ผัดไทย ผัดไทยกุ้งสด
กุ้งสดจริงเพราะว่านี่ให้ดูก่อนตัวใหญ่มากเมื่อกี้ผ่านมาแล้วนะจ๊ะ
signature ของเราอยู่ที่กุ้งสด ใช่ ใช่
นี่จ๋าราคาเริ่มต้นที่ร้านเท่าไหร่คะ
50 บาท
50 บาทอันนี้คือได้อะไรบ้าง
50 บาทก็จะเป็นผัดไทยธรรมดาใส่ไข่นะคะ
กุ้ง ไข่ทั้งฟองเลยแต่ถ้าเป็นกุ้งเท่าไหร่จ๊ะนี่
อือฮึ จ้ะ เป็นกุ้ง 70 บาทค่ะ
เป็นกุ้ง70 บาทแต่ว่ากุ้งตัวใหญ่คุ้มจริงๆ
ถ้าเป็นทะเลก็ 70 บาททะเลก็ 70 กุ้งก็
เป็น70 บาท
70จ้ะ
นอกจากเด็ดที่ผัดไทยแล้วหนูรู้สึกว่ามันจะมีอะไรอย่างหนึ่งไหมคะเขาเรียกอะไรขนม
ขนมผักกาดค่ะ ขนมผักกาด
ผักกาด
มันจะเป็นแป้งนึ่ง
ของแป้งนึ่ง
แล้วเอามาหั่นเป็นลูกเต๋า สี่เหลี่ยมนะคะ
นี่ร้านเปิดทุกวันไหมคะ
ทุกวันค่ะ ไม่มีหยุดค่ะ
ไม่มีหยุดเปิดกี่โมงถึงกี่โมงจ๊ะ
ไม่มีวันหยุด เปิด 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นค่ะ
8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นอย่าลืมมานะนี้ ฮาวาผัดไทยเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราสั่งเลยเป็นผัดไทยธรรมดาละกันมาชิมนะจ๊ะ
โอเค
ป้าเดี๋ยวไปรอชิมนี่
ได้ค่ะ
ดู อันนี้ของลูกค้านะ
ใช่ค่ะ ของลูกค้าค่ะ
สั่งปุ๊บได้ปั๊บผัดประมาณ3 วิก็เสร็จเร็วมาก แป๊บนึงนะเขาเอามาแล้วมาเสิร์ฟแล้ว นี่ เลิศไปกันเองมากนี่ค่ะ มาเร็วมาเร็ว ผัดไทยอันนี้ธรรมดาแต่เป็นใส่ไข่แล้วก็มีผักเครื่องเคียงแบบนี้ด้วยน่าทานว่ะ น่าทานไม่ได้แกดูอันนี้ อันนี้เครื่องปรุง น้องปรุงหรอก แล้วก็มี ตลับเปิดไม่ได้ อ๋อเปิดอย่างนี้ เกะกะมากเลยอ่ะนาน่า ปี๊บอุ้ย ยาสมินชอบกินเผ็ดไหมคะดูแต่ว่าก่อนที่เราจะชิมอ่ะเรามาดูเส้นตรงนี้ก่อนนะ คือแบบเหนียวนุ่มจริงๆอ่ะ ขอดมก่อน เออหอมมากเขาให้เยอะแล้วก็มีผักเครื่องเคียงด้วย ถ้าเป็นเราอ่ะเราจะกินแบบนี้เว้ยเราจะกินแบบบีบมะนาว บีบมะนาวก่อนใส่ไปเลย วิธีการกินนะคะเราต้องกินให้ครบ นี่มะนาวเสร็จแล้วก็คลุก บรรยากาศร้านเนี่ยมันนั่งได้ด้วยนะทุกคนค่ะมันนั่งได้แล้วมีโต๊ะประมาณ 4 5 6 โต๊ะหรือว่าใครที่อยากสั่งโรบินฮูดแบบไม่ว่างมาก็ สั่งโรบินฮูดมาก็ได้เขามีแอปโรบินฮูดเนาะ ราคาเท่ากันเลยกับในแอป น้ำลายสอแล้วปะเนี่ยคนดูอยู่ทางบ้านนะแต่ว่าร้านนี้เด็ดจริงนะเมื่อกี้แบบแอบไปนั่งดูเขาทำมาแบบทำแป๊บเดียวแล้วก็ไวมากแล้วก็หลาย5 เส้นอ่ะเขามีให้เลือก ขอลองก่อนนะ นี่ลูกค้ามาเยอะมากขอชิมแล้วนะบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม รสชาติมันกลมกล่อมแล้วมันจะมีความเปรี้ยวจากตัวมะนาวที่เราบีบเข้าไปเนาะ ตัวเส้นคือนุ่มมากนุ่มจริงๆอะนุ่มๆ มันมีแบบ อร่อยอร่อยจริงอะราคา60 บาทอะคุ้มมากแล้วตรงนี้ใช่ไหมถ้าสมมติเรามากินข้าวเที่ยงใช่ปะเราก็สามารถเข้าไปละหมาดที่มัสยิดฮารูนได้ด้วย แล้วตรงนี้ย่านเจริญกรุงจริงมีอาหารฮาลาลอีกหลายร้านเลยนะคะร้านแรกที่นำมาวันนี้ก็คือร้านฮาวาผัดไทยเนาะ เดี๋ยวไว้ว่าไปดูว่าร้านต่อไปเนี่ยจะพาไปกินอะไรนะคะฝากติดตามชมด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์เพจ makanhalalguide ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะสลามอะลัยกุม